เมื่อผมจับ เอ็ม หกสิบ แล้วก็มาจอบแซมแหลมดูที่บิมาซากิ ผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า สิบ คิว เบิงเอาสู่ ได้บอก
เปิดตู้ได้นะ
มีตัวมีตัวข้างในแหละ
Double kill.
ข้างในเมืองในเมืองมีในเมืองมี โอเค สี่ตัวห้าตัวหู
Triple kill.
บ้านตู้ชุบแบบหลายครับ บักบ้านเขียวไอ้ยิงบ่ได้หรอวะเกีย
Quadra kill.
อยู่ซ้ายมือซ้ายมือมีนะครับ
พบศัตรูแล้ว
โอเค
มีออกแล้ว อยู่ซ้ายมือมานะครับ
โอเค
ซ้ายซ้ายซ้ายมือออกมาจากตู้แล้ว
Dominating.
ไปไป ปวดมันไปบังเปิดมันไปตู้เปิดตู้เปิด
ไปตรงนั้น
ไอ้มันโดดตีกันวะหรือมันยิงโตเกีย หลังไอ้วะปะเกีย
ใช่ครับใช่ครับ
เจ็บมากเดี๋ยวบังไฟแสนกำลังไป เออเสียงหายแมวไหมวะข้างนี้เออโอเคมาละ
เดี๋ยวมีไฟสามนะ
มาซุปผมหน่อยเพื่อนไปเก่าหามตัวทวดอยู่เพื่อนโอ้ยศัตรูแล้วหน่อย
พบศัตรูแล้ว
เยอะนะครับแบ่งได้นะครับ
ทุกชุบดาวหนึ่ง โอ้ยมึงนี่ลกบักหลายตัววะ
Unstoppable.
พบศัตรูแล้ว
Rampage.
มีวอเยอะนะครับ
โอ้ยชุบ โอเคกิดแป๊บนึงไอ้มีไอ้วอลหน่วยหนึ่งอยู่นะไอ้ ช่วยชุบกูได้วะบึ้งดักไอ้นะเดี๋ยวไอ้ขอชุบมูแป๊บนึง
Killing spree.
ทันไม่กิดอ่ะตัวขึ้นแดนเร็วไกลวะ เอาไม่กิด โอ้ยยังมีโตอีกนะกิด
Killing spree. Killing spree.
อ่ะยักษ์สันเห็นเหรอ อืม
Killing spree.
พลัง
หลังครับหลัง
น่ะแจ็คสันเหรอเห็นเหรอเอ้างงนะ เออ
Killing spree.
เลฟตัว
ซุปผมหน่อยมีตัวนะซุปผมหน่อยมีตัวนะอยู่กับซุปผมหน่อยนะเมื่อกี้ ละโอ้ยปฏิญาณหลายบอกแล้วเอารวดให้เอายัง
อ๋ออยู่กับเพื่อนแล้ว กับดาวเพื่อนกับดาวกับดาว
เกือบดาวแล้วประกอบซับเทื่อเดียวนะสวย
เหลือร้อย ล่างเต็มนะครับ ตัวเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
Killing spree.
ขอพลังพระบิดาจงสถิตอยู่กับข้า
หลังท้ายครับ
ขวดแม่มึงสิบสี่ตัวมันมึงหลายแม่มึงนะฮะ
หลังหนึ่งตัวแล้ว ดาวหนึ่งครับหลังดาวหนึ่ง
เพียใต้เนื้อแปดตัวสูเอ้ย
สองตัวแล้ว
มันก็เกินหนนะมันจะเกินหนนะ
ต้นไม้ครับหลัง
โอ้มันจะเกินหนนะมันจะเกินหนนะ
มีอีกครับ
โอ้มันจะเกินไปหนนะโอ้ยเนาะ บนหลังโคกไม้นี่
กับดาวกับดาวครับ
ดาววะสวย
ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้ยอย่างวะ เนี่ย แต่แต่เดียวเดียวเดียวแต่เดียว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 ว้าว It's the hell yes I get from hell เออมันจะเกินไปแล้วนะยิงอย่างไรก็ได้คิวอ่ะนะเออ